สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นเมนูง่ายๆค่ะ พี่น้องจะพามาทำผัดบรอกโคลีกุ้งสดนะคะ พี่น้องมาเบิ่งกันค่ะ อย่างแรกค่ะ พี่น้องก็คือบรอกโคลีเยาหั่นไว้เป็นชิ้นจังซี่นะคะ พี่น้องพยายามสิบ่ให้มันแตกจากกันปานใดเนาะค่ะ แล้วก็จะมีข้าวโพดอ่อน แล้วก็แครอทนิดนึง แล้วก็กุ้งสดประมาณ 10 ตัว แล้วก็กระเทียมสับค่ะ มาเบิ่งค่ะพี่น้อง ผัดจั่งใดให้บรอกโคลีเฮาเขียวสวยน่ากินตลอดค่ะพี่น้องนะคะ ก่อนอื่นค่ะ เยาสิลวกบรอกโคลีก่อนนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ เราก็จะเติมน้ำมันลงไป น้ำมันพืชให้ใส่ช้อนก็ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยเกลือป่นค่ะ 1 ช้อนชานะคะพี่น้อง รับรองว่าพี่น้องใส่แค่สองอย่างนี้ละลวกบรอกโคลีให้สุกนะคะ ให้พอสุกค่ะ บรอกโคลีเฮาสิเขียวสวย แล้วก็จะไปมันเลื่อมน่ากินนะคะ พี่น้อง มันจะมันด้วยน้ำมันนี่นะคะ มันก็จะเบิ่งน่ากินตาแซ่บนะคะ ก่อนอื่นค่ะ เอาลงไปลวกเลยค่ะ ถ้าผู้ใดมักกรอบๆ เด้อค่ะพี่น้อง ให้ลวกจักประมาณ 10 เอ้ย บ่ถึง 10 ดอกค่ะ 5 นาทีก็พอค่ะพี่น้อง เพราะว่าถ้า 10 นาทีมันจะเละ เพราะว่าเราจะไปผัดอีกอยู่ค่ะ ให้ลวกจัก 5 นาทีแล้วก็เอาไปนอกกับน้ำเย็นนะคะ น้ำเย็นที่มีน้ำแข็งด้วยนะคะพี่น้อง มันจะเฮ็ดให้บรอกโคลีเฮากรอบนะคะ แต่ของเยานี่ผู้เฒ่าเพิ่นกินค่ะพี่น้อง เพิ่นกินสุกแน่ เยาสิเอาจักประมาณ 5 ถึง 6 นาทีนี่แหละค่ะพี่น้อง เพราะว่าไปผัดก็สิได้ผัดง่ายขึ้นค่ะ หลังจากนอกน้ำเย็นแล้วเรียบร้อยค่ะ เราจะทำการผัดบรอกโคลีกันเลยค่ะ ส่วนน้ำมันนะคะ ให้ใส่ตามใจเจ้าของเด้อค่ะ มักมันหน่อย มากมันหน่อยก็ใส่ได้เลยค่ะ ใส่กระเทียมลงไปผัดจ้า หลังจากนั้นค่ะ ใส่ข้าวโพดอ่อนลงไปค่ะ หลังจากนั้นตามด้วยกุ้งสดค่ะ เปิดไฟแห้งๆเลยค่ะ ส่วนกุ้งนะคะพี่น้อง เวลาผัดค่ะ ต้องผัดให้กุ้งสุกเลยนะคะพี่น้อง ถ้าผัดให้แบบว่าครึ่งๆกลางๆจังซี่บ่ได้ค่ะ ถ้าเอามาผัดอีกรอบหนึ่งกุ้งเขาจะเละ มันจะบ่สดค่ะ นี่ค่ะ พอกุ้งเริ่มสุกค่ะ เราใส่บรอกโคลีลงไปเลยค่ะ ค่ะ ผัดกุ้งไปเรื่อยๆค่ะ ให้กุ้งเราสุกคักๆ สุกดีๆค่ะ หลังจากนั้นเติมน้ำลงนิดนึงค่ะ ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ให้บรอกโคลีเฮาสุก สำหรับคนที่กินแบบว่ากรอบๆกรุบๆนะคะพี่น้อง ส่ำนี้เฮาก็ปรุงได้เลยค่ะ แต่ว่าคือว่านะคะพี่น้อง เฮ็ดให้ผู้เฒ่ากินค่ะ ยังจำเป็นต้องผัดให้สุกเละสักนิดนึงค่ะ ถ้าผู้ใดย้านกุ้งสุกเกินไปเด้อค่ะ ให้ตักขึ้นไว้ก็ได้เด้อค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะปรุงรสด้วยผงปรุงรส ใส่ลงไป อันดับแรกค่ะ ตามด้วยน้ำมันหอยค่ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไป ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ นะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนิดนึง อันนี้คือความชอบค่ะ ค่ะ ผัดให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ใส่แครอทลงไป เปลี่ยนตะหลิวก่อนพี่น้อง ตะหลิวสองอันเลยค่ะ ผู้ใดที่มักน้ำมันหอยหลายๆ แต่ว่าย้านเค็มเด้อค่ะ แนะนำว่าให้ใส่แป้งมันลงไปด้วย ละลายให้มันแบบว่าเป็นหนืดๆ คือน้ำมันหอยค่ะ ก็จะแซ่บไปอีกแบบนึงค่ะ เอาละค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะพี่น้อง บรอกโคลีผัดกุ้งสดนะคะ เป็นหยังคือบ่ชิมค่ะพี่น้อง เพราะว่าอย่าเฮ็ดจนชินละค่ะพี่น้อง ฮู้ว่าส่ำนี้กำลังแซ่บเนาะค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวจะใส่จานให้เบิ่งจ้า แล้วล่ะค่ะพี่น้อง เมนูง่ายๆ เมนูเพื่อสุขภาพค่ะ บรอกโคลีผัดกุ้งสดค่ะพี่น้อง ผัดใส่น้ำมันหอยซื่อๆนี่แหละค่ะ ใส่ผงปรุงรส ใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะพี่น้อง รสชาติจะออกมีความแบบว่าหวานน้ำมันหอยนิดๆ น้ำตาลหน่อยๆ นัวๆ เค็มๆ นิดๆ แซ่บค่ะพี่น้อง กับกุ้งดึงๆ กรอบๆ นะคะ นี่ค่ะ ส่วนบรอกโคลีนะคะ แนะนำว่าให้เอาไปลวกน้ำออกก่อนหนึ่งน้ำค่ะ เพื่อให้บรอกโคลีเราเขียวแล้วก็สุกง่ายนะคะพี่น้อง เพราะว่าถ้าเฮาผัดเลยนะคะ ผัดมันต้องใช้เวลาโดนเกินไปค่ะ แล้วบรอกโคลีมันจะสุกยากนะคะ ถ้าเฮาเอาไปลวกในน้ำมัน ในน้ำที่ใส่น้ำมันใส่เกลือลงไปค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเขียวสวยแบบนี้ น่ากินมากๆเลยค่ะนะคะพี่น้อง ยายก็เสริมข้าวโพดอ่อนลงไปแหน่กับแครอท เฮ็ดสีสันแหน่จักหน่อยนึงนะคะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ เด้อค่ะ พี่น้องทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเนาะค่ะ ส่วนรสชาติปรับให้ถูกปากเจ้าของเด้อค่ะ พี่น้องมักเค็มนัวจางจั่งใดค่ะ ปรับให้ถูกปากเจ้าของ แต่ว่าเวลาลวกบรอกโคลีเฮ็ดคือเยาเฮ็ดก็ได้ค่ะ ลวกแล้วเรียบร้อยเอามาน็อกกับน้ำเย็นที่มีน้ำแข็งใส่ลงไปด้วยค่ะ สำหรับผู้แสบผู้สาวผู้บ่าวผู้แพ้วฟันดีๆ บรอกโคลีเขาจะกรอบอร่อยแซ่บนะคะพี่น้อง มาค่ะ ทีนี้มากินข้าวกินน้ำด้วยกันค่ะ ผัดบรอกโคลีกุ้งสดจ้า